อร่อยง่าย by พี่สาวสวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาชวนทำโยเกิร์ตเนื้อครีมเนียนนุ่ม แล้วก่อนไปรับชมพี่ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้พี่ด้วยค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ สำหรับส่วนผสมที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีแค่สองอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือนมสดรสจืดค่ะ พี่เลือกใช้เป็นนมสดยี่ห้อดาลุ่มนะคะ เพราะว่าเคยซื้อมาทานแล้วก็รสชาติเข้มข้นอร่อยดีค่ะ ใช้ทั้งหมด หนึ่ง ขวดนะคะ และสำหรับโยเกิร์ตนะคะ ก็ใช้เป็นยี่ห้อดาลุ่มรสธรรมชาติ ใช้ หนึ่ง ขวดเช่นกันค่ะ เทโยเกิร์ตทั้งหมดนะคะ ใส่ถ้วยไว้นะคะ พักให้คลายเย็นสักหน่อยค่ะ แล้วให้นำหม้อนมนะคะ ขึ้นตั้งบนเตาไฟค่ะ สำหรับไฟนะคะ ให้ใช้ไฟกลางๆ ค่อนไปทางอ่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้นมไหม้ค่ะ และใช้ช้อนนะคะ คนนมในหม้อนะคะ เป็นระยะระยะนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องคนตลอดเวลา แล้วก็วิธีสังเกตนะคะ ว่านมเริ่มร้อนขึ้นมานะคะ ก็คือจะมีฟองละเอียดละเอียดนะคะ ขึ้นมาตรงด้านขอบขอบหม้อนะคะ สำหรับโยเกิร์ตสูตรนี้นะคะ จะต้มนมให้เดือดนะคะ แต่เป็นลักษณะเดือดปุดๆเล็กๆนะคะ ตามในคลิปนะคะ พอนมเดือดแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วยกลงจากเตาค่ะ สำหรับนมที่ต้มให้เดือดนะคะ หน้าของนมนะคะ จะเกิดฟองนมแบบนี้นะคะ เราก็ใช้ช้อนคนค่ะ ฟองนมจะเกิดหลายครั้งนะคะ เวลาเราตั้งนมทิ้งไว้นะคะ พอนมค่อนไปทางอุ่นนะคะ ฟองนมก็จะไม่เกิดแล้วนะคะ และวิธีเทสนะคะ ก็คือตักนมนะคะ มาหยดบนหลังมือค่ะ พอนมอุ่นนะคะ เราก็เทโยเกิร์ตนะคะ ทั้งหมดนะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนสักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็หาภาชนะนะคะ มาใส่นะคะ สำหรับภาชนะนะคะ เลือกได้ตามชอบเลยค่ะ จะใส่เป็นแก้ว เป็นถ้วย เป็นชามได้หมดนะคะ แต่ถ้ามีฝาปิดด้วยก็ยิ่งดีค่ะ แต่อยากเน้นเรื่องอุณหภูมิของนมอย่างหนึ่งนะคะ ว่าให้ค่อนข้างมาทางอุ่นนะคะ ถ้านมยังร้อนอยู่แล้วเราใส่เชื้อโยเกิร์ตลงไปนะคะ เชื้อโยเกิร์ตก็อาจจะตายได้นะคะ ทำให้เชื้อไม่ทำงานนะคะ สำหรับโยเกิร์ตสูตรนี้นะคะ ก็จะได้ปริมาณนะคะ ตามที่เห็นในคลิปนะคะ แล้วก็ภาชนะที่พี่เลือกใช้นะคะ อันนี้จะเป็นฝาปิด แต่ว่าปิดแบบไม่สนิทนะคะ พี่ก็เลยใช้แรปนะคะ เพื่อความสะดวกในการจัดเก็บค่ะ ตอนที่ทำโยเกิร์ตเสร็จนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น นะคะ สำหรับพี่นะคะ พี่ก็นำทั้งหมดนะคะ มาใส่ไว้ในตะกร้าค่ะ แล้วก็นำผ้านะคะ มาปิดด้านบนค่ะ แล้วก็วางไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ เป็นเวลาหนึ่งคืนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าของอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้จะเป็นเวลาอยู่ที่หกโมงครึ่งค่ะ เรามาเปิดฝาดูเนื้อโยเกิร์ตกันค่ะ สำหรับโยเกิร์ตสูตรนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นเนื้อครีมนะคะ แล้วก็นุ่ม แล้วก็ละมุนมากๆนะคะ พี่ชอบมากๆค่ะ เนื้อสัมผัสโยเกิร์ตสูตรนี้นะคะ จะคล้ายของวิปปิ้งครีมนะคะ ที่เป็นครีมแบบข้นๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบทานโยเกิร์ตนะคะ ที่เป็นเนื้อครีมนะคะ น่าจะถูกใจสูตรนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ จะเป็นรสธรรมชาติ ถ้าใครต้องการความหวานก็อาจจะเติมน้ำผึ้งหรือเติมท็อปปิ้งต่างๆค่ะ เรามาดูเนื้อโยเกิร์ตกันค่ะ เนียนนุ่มละมุนมากๆค่ะ และในเนื้อโยเกิร์ตสูตรนี้นะคะ จะมีเนื้อสัมผัสนะคะของฟองนมนะคะ เวลาเราทานนะ เราจะสัมผัสได้เลยว่า เอ่อ เราได้เคี้ยวตัวฟองนมด้วยนะคะ สำหรับโยเกิร์ตถ้วยนี้นะคะ ก็ทานเป็นส่วนหนึ่งของมื้อเช้าไปด้วยนะคะ พี่ก็จะใส่ เอ็ม ซี ที Oil นะคะ ประมาณ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่อัลมอนด์อบแบบไม่มีเกลือนะคะ ก็ใส่ได้ตามชอบค่ะ สำหรับ เอ็ม ซี ที Oil นะคะ มีประโยชน์ยังไงนะคะ ลองค้นหาจาก Google อ่านดูนะคะ สำหรับถ้วยนี้นะคะ จะเป็นของวันรุ่งขึ้นนะคะ ก็ยังนวลเนียนนะคะ เป็นเนื้อครีมนะคะ นุ่มละมุน น่ากินสุดๆนะคะ และถ้าใครชอบทานโยเกิร์ตเนื้อแบบนี้นะคะ ก็ลองทำทานดู และแวะส่งการบ้านได้ที่เพจอร่อยง่าย byพี่สาวค่ะ ช่วงนี้โควิดกลับมาระบาดอีกแล้ว ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพและปลอดภัยนะคะ วันนี้พี่สาวก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตาม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ